ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปหารถกันนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้าง ก็มีเซิร์ฟทดลองอันนี้นะครับ ขวามือบนทดลองนะครับ เป็นเซิร์ฟ test นะ ก็จะมีรถอยู่ในพวกนี้นะ เซิร์ฟอื่นไม่มี มีแต่ทดลองเท่านั้นอันนี้นะ ก็เลือกไปเลยจะเล่นโซนไหนก็เข้าไปกันดูนะครับ แต่ผมก็จะพาไปหาว่ามีที่ไหนบ้างนะ ทั่ว map อะไรประมาณนี้ มีคนมาถามว่า PS รถหาไหน รถมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่เซิร์ฟทดลองนะครับ ทดลองนะ ก็ผมจะบอกว่ามีที่ไหนบ้าง ก็อย่างแรกก็ สปริงเกอร์ไลท์มีข้างล่างเนี่ยเดินลงเขามาก็มี1คัน แล้วก็ เคียวิวแคมโพสเอ้ยเคียวิวสมอลวิวแคมโพส แล้วก็ล็อกกี้ แล้วก็เมลเทนเนี่ย นะครับ แล้วก็เราไปดูกันนะว่ามีที่ไหนบ้าง เอาละครับ เราถึงเคียววิวกันแล้วนะ เคียววิวมี1คันจอดอยู่นี้นะครับ จำไว้ ตรงถนนนี้เลยนะ เคียววิว ถ้าไม่มีใครไปเอามาเอา โอ๊ย ไปไปไป โอ้ย เราถึง small view กันแล้วนะ small view ผมก็ขี่รถมาครับ small view ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่2คันนะครับ เป็นรถแบบผมเนาะ รถแบบผมเนี่ย1คัน จอดอยู่ตรง หน้าเมืองนะ หน้าเมืองตรง ตรงหน้าเมืองตรงนี้นะ แล้วก็มีรถถังจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลคันหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย เหี้ย อย่าเพิ่งตบกู เอาเสียงรถถัง รถถังต้องเงยหน้าขึ้นปะแค่สูงๆ โอ้ย แล้วขึ้นเอา แล้วรถถังกูก็กระเด็นเลยไอ้สัตว์ เอาเหี้ยแล้วเนี่ย เอา โอเค ได้ละ เราก็ไปดูที่อื่นกันบ้างดีกว่านะ ไป เอาละครับ เราก็มาถึงแคมโพสกันแล้วนะ แคมโพส รถอยู่หน้าป้อมตำรวจนะครับผม ที่เมืองแคมโพสนะ แคมโพสซิตี้ ก็อยู่แถวหน้าป้อมตำรวจในแคมโพสนะครับผม โอเค เราก็จะไปเมืองอื่นกันต่อนะ ไปแล้ววิ่ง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 ผีมาจะตายแล้วเว้ย เลือดไม่มี ครับ เจอกันเมืองหน้า เอาละครับ เราก็ถึงเมลเทนกันแล้วนะ มันก็จะอยู่ตรง ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ย เมาส์ชี้อยู่นะ ก็จะมีรถถังจอดอยู่คันหนึ่งนะ เพราะเมืองนี้มีแต่รถถังครับ รถถังก็ใคร ถ้าไม่มีก็แสดงว่าคนขับแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็คงมันจิกขโมยไปแล้ว เราก็ต้องย้ายเซิร์ฟเรื่อยๆ เพื่อจะมีรถถังนะครับผม เป็นรถที่ถึกที่สุดแล้ว ไป เมืองอื่นกัน เราก็ถึงล็อกกี้ฟอร์ดกันแล้ว โอเค เราก็จะไปหารถกันนะครับ มันอยู่แถวต้นคริสต์มาส2คันนะ ใช่ไหมต้อง นี่ครับ เราก็เจอรถถังอยู่คันหนึ่งครับ ใครไม่รู้เหี้ย <laughs> ไอ้เจ้ารถหายหมดเลยนะครับล็อกกี้ฟอร์ดมันก็จะมีรถอยู่ตรงนี้2คันมีรถอะไรไว้ต้องมีรถกระบะ
รถนี่เป็นรถสุ่มนะรถแว้นกับรถกระบะ
รถนั้นกระบะมันจะมีจุดอยู่2จุดเนี่ยล็อกกี้ฟอร์ดเนี่ยครับดูแผนที่ไปเลย
หาไม่ยากในเมืองเลยครับหาง่าย
หาในเมืองเลยเพราะเมืองนี้มีคนอยู่แล้วแน่นอนครับเราก็ไปเมืองอื่นกันเลย เอาไอ้เชี่ยติดต้องลงไปยกต้นไม้ทิ้งได้เร็ว
เอาชิบหายละ
ไป
เอ้ย เอ้ยเอาเลื่อยมาเรื่อยอ่ะเรื่อย
อยู่กระบะหลังรถถัง
จริงๆเราขี่อ้อมก็ได้นะแต่คนอื่นมามันลำบากนะ
เออ
เอ้ย
เออขี่อ้อมดีกว่าไอ้
โอ้หนักกว่าเพื่อน
เดี๋ยวว่าคนขี่มา
ไม่ไหวไม่ไหว
ไป airport นี้ลำบากจริงเลยที่
หนักชิบหายเลย
airport มีรถ airport
เอาเหี้ยยางแบน
ไหน อ๋อครับ airport มีรถนะมีรถกระบะอยู่หน้าคันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกัน
เดี๋ยว
ไป เจอคนไม่ฆ่าแม่งคนไอ้สัส ชนแม่งคน
เหยียบเหยียบเหยียบ
ไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตายชนแม่ง
เหยียบ เหยียบดิเหยียบดิ
ไอ้สัส airport นี่มันสุ่มหัวรถหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ครับ
แอร์พอร์ต
airport ตรงนี้คันหนึ่ง
เราเจอสองจุดแล้วนะครับที่ drop
2จุด airport นะ ไปเราก็ไปที่อื่นกันต่อ ผมเจอรถมันไม่น่า drop ทุเรศขนาดนี้นะเอ้ยผมว่ามันใช่นะเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่ถนน26นะครับ
เออมา drop
เราก็มาดูกันนะผมว่า
25 25ครับ 25
น่าจะใช่นะ ถนน25โอเคน่าจะใช่
ไอ้รถถังคุณไหลมาทับผมนะครับ
เหรอป่ะเราไปที่อื่นแล้วผมก็จะเช็คดูให้หมดเลยนะว่ามีที่ไหนบ้างเผื่อคนอยากรู้กันอะไรประมาณนี้ป่ะถึง
เออ
Forty Pie กันแล้วนะต้องมีรถอยู่คันนึงเว้ยอุ้ย3คันเลยเฮีย3คันเลย
อ่า
อันนี้อยู่ใกล้ๆครับตรงถนนเลข1นะ
คนขับหรือว่าอะไร
Forty Pie ใช่ไหมนาย
ไหนไหน
ใช่
ใช่แล้วปะอย่างนั้นเราก็ไปดูต่อมันมีกี่คันแล้วไหนเมืองเนี้ย
ไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับเราไม่รู้เราก็ไปดูเข้าไปดูกัน
แต่น่าจะมีคันเดียวอ่ะน่าจะมีคันเดียวตรงนี้
คันเดียว ไม่มันต้องมีคันนึงเดียวแถวปั๊มน้ำมันเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามี2คัน เข้าไปดูกัน ไม่มีนะงั้นก็มีคันเดียว นอลาดกันแล้ว นอลาด นอแรด มีรถถังอยู่คันนึงจอดอยู่ มันคงไม่ใช่หรอกนะมันจอดแบบ ผิดปกติมากเลย คงไม่รู้อะมาหาดูแล้วกันครับนอลาดผมไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะก็เจอตรงเนี้ยก็คือรถหนีกันอุ้ยไอ้เหี้ยรถตีลังกาเลยสัตว์ซอมบี้ตบไอ้เหี้ย <laughs> มีอยู่อีกคันนึงครับมีอยู่อีกคันนึง นอลาดนอลาด นอลาดตรงนี้อีกคันนึงนะ โอ้ยเพิ่งเห็นตัวที อุ้ยผีมาแล้วผี อุ้ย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 3ตัวไอ้เหี้ยโอ้4ตัวอุ้ยตายเลยสัตว์
ขนาดแท้
<laughs>